จะมาทำ ปลาอีตู ผัดขึ้นฉ่ายนะครับ ตอนนี้คือเราเจียน ขิง หัวหอมพริกแล้วก็กระเทียมนะครับ แล้วก็หอมหัวใหญ่ ให้มันสุกนะครับ เพื่อจะได้ความหวาน นะครับ อันนี้ปลาที่เราทอดไว้แล้ว นะครับ ต้นหอมนะครับ ส่วนหัวเราเอาลงไปเจียนนะครับ เอาไปเจียนกับน้ำมัน กลิ่นหอมครับ กลิ่นหอม ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับตัวนี้ ใช้ไฟกลางนะครับ เจียนให้สุก จะได้รสชาติความหวาน เติมน้ำนิดนึงครับ น้ำสต๊อกก็ได้ เอาก็ได้ครับ มันจะได้ดึงความหวานออกมานะครับ นี่นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือเราใส่พริกเผานะครับ พริกเผานะครับ นี่ครับ พริกเผาลงแล้วก็ ผัดพริกเผานะครับ ให้เข้ากันกับเครื่องนะครับ ใช้เต้าเจี้ยวครับ นะครับ เหนี่ยลงไปเลยครับ ใส่น้ำครับ ว้าว เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันนะครับ แล้วก็ชิม อันนี้คือ รสดีนะครับ ใส่รสดีนิดนึงนะครับ น้ำมันงามังกรคู่นะครับ Double Dragon เติมเข้าไปนะครับ อันนี้นะครับ เราก็เอาเนื้อชิ้นปลานะครับ นี่คือปลาอีตูนะครับ ปลาอีตู ลงไปคลุกกับเครื่องนะครับ แล้วก็ปิดท้ายนะครับด้วยน้ำปลานะครับ แล้วก็ข้อระวังอย่างหนึ่งก็คือ อย่าเพิ่งใส่น้ำตาลนะครับ โดยเฉพาะ คนที่ไม่กินหวานนะครับ เพราะจริงๆ พริกเผาเนี่ยมันหวานอยู่แล้ว นะครับ ก็อย่างผมเนี่ยก็คือไม่เติมน้ำตาลเลยนะครับ แล้วก็ แต่ถ้าใครชอบหวานก็สามารถเพิ่มได้นะครับ ก็ชิมแล้วก็ปรุงรสนะครับ ตบท้ายนะครับด้วย ขึ้นฉ่ายแล้วก็ ต้นหอมครับ ใส่เลย แล้วก็คลุกเคล้า นี่นะครับ หอมหอมฉุยๆเลย นี่นะครับ พร้อมเสิร์ฟ หอมหอม